สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ เรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันแล้ววัดลงไปอยู่ที่ความยาว 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ พอวัดได้ 8 เซนติเมตรครึ่งแล้วพับลงไปค่ะ วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมา 1 เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่ 2 ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาก็คือเส้นที่ 3 เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เส้นสุดท้าย สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาสอดผ่านเส้นนี้มานะคะ ดึงให้กระชับค่ะ บีบกดทุกมุมค่ะ เพื่อที่จะทำให้ฐานของเราแข็งแรงนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ เส้นสั้นนะคะ สอดลงมาค่ะ เส้นสั้นนะคะ สอดมานะคะ ทางขวาสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ เส้นที่สั้นนะคะ สอดมานะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นสุดท้าย ซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นนี้มานะคะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับ หลังจากนั้นบีบกดทุกมุมค่ะ ฐานเราจะได้แข็งแรงค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ เส้นแรกสีชมพู พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพู ปลายริบบิ้นชี้มาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาให้กระชับค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นที่3เส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาสีชมพูนี้หลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ เอาสีชมพูนี้หลบมาค่ะ สีขาวก็คือเส้นนี้นะคะ พาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สีขาว ต่อมาเป็นเส้นสีชมพูค่ะ เส้นที่2พาดตามเส้นที่1ไปค่ะ นี่ค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้2เส้นนี้แล้วให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ2เส้นนี้ให้ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เราจับ2เส้นนี้ไว้นะคะ เหลืออีก2เส้น เราจะจัดการอีก2เส้นก่อนนะคะ สีขาวนี้ค่ะ นี่นะคะ สีขาวนี้ พาดเฉียงลงมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นนี้เส้นสีชมพู พาดตามสีขาวลงมาค่ะ เอาหลบมาก่อนนะคะ เส้นต่อมาเส้นสีขาวค่ะ พาดเฉียงตาม2เส้นลงมาค่ะ เราจะทำเส้นสีชมพูก่อนเป็นเส้นแรกค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูหรือตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สอดลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะปล่อย3เส้นนี้ขึ้นไป เราทำเส้นที่อยู่ด้านบนก่อน เอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ สีชมพูนี้หลบตามลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสีขาว พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือสอดเข้าไปในนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ปล่อย2เส้นนี้ขึ้นไปค่ะ ทำสีชมพูก่อนค่ะ เส้นด้านบนนะคะ เอาสีขาวหลบมา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูหรือในนี้เลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่นะคะ3เส้นแล้วนะคะ เส้นต่อมาเป็นเส้นที่4ค่ะ เส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะมาทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ดึงจากเส้นสีขาวเป็นเส้นแรกนะคะ ไล่ดึงทั้งหมด4เส้น ตอนที่เราดึงเส้นสีขาวให้เราดันกลีบดอกสีชมพูขึ้นค่ะ เราดึง นิ้วทางด้านซ้ายช่วยกดนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงกลางของฐานเส้นเนี่ย กดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ต่อมา เส้นสีชมพูดันสีขาวขึ้นแล้วดึงค่ะ นิ้วทางด้านซ้ายช่วยพยุงด้วยนะคะ ต่อมาสีขาวดันสีชมพูขึ้นแล้วดึงออกมาค่ะ ช่วยพยุงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นสีชมพู ดันสีขาวขึ้นแล้วพยุงออกมาค่ะ เนี่ยดึงออกมา นิ้วช่วยพยุงด้วยนะคะ ทีนี้ไล่ดึงทีละเส้นอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้ง4มุมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ